ครับผมบิ๊กจ๊อดนะครับ วันนี้ก็มาโชว์ เครื่อง6สูบนะครับ ลูกค้าสั่งไว้2ชุดนะครับ เป็นกับปั๊มบิ๊กนะครับ2ใบพัดตัวใหญ่นะครับปั๊มตัวนี้เฮดแนวตั้งนะครับ85เมตรนะครับ ท่อเข้าออก4นิ้วนะครับ แต่ว่าเราต้องขยายเป็น6นะครับทางดูด6ทางออก6นะครับตัวนี้เนี่ยลูกค้าเอาไปขึ้นเขาหนักนะครับสูง ก็ลงเครื่องใหญ่ไว้นะครับมันก็จะประหยัดนะครับ กำลังได้ด้วยนะครับ เครื่องเป็นเครื่องฮีโน่นะครับ170แรงม้าหม้อน้ำใหม่นะครับระบบต่างๆใหม่หมดมีเครื่องอย่างเดียวเก่านะครับก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะราคานะครับมันแพงนะครับถ้าเป็นเครื่องใหม่หรือว่าเป็นเครื่องตัว6สูบใหม่ๆเนี่ย นะครับ ก็ชุดนี้นะครับจะมีไปจันทร์1ตัวนครศรีธรรมราช1ตัวนะครับขอบคุณนะครับบิ๊กจ๊อดนะครับสวัสดีครับผม